ต้องมีสักครั้ง อยากทำชีวิตให้มีค่า จะทำชีวิตให้มีค่า
อยากจะปิดหน้าอย่างนี้อ่ะพอฉายมาตรงนี้ปุ๊บมันเปลี่ยนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอยู่อย่างนี้แหละ
แต่ก็พอได้อยู่เพราะว่าเสื้อขาว
ครับผมนะฮะเราเห็นหน้ากันไปแวบๆแล้วนะครับผมคิดว่าเรามาดูกันแบบตัวต่อตัวทีละคนกันไปเลยดีกว่านะครับเราจะให้ผู้เข้าประกวดนะครับทั้งหมดแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเริ่มต้นจากท่านแรกเลยครับ
เชิญค่ะ
กวดหมายเลขหนึ่งณัฐริกาอุ่นทองปอค่ะ
สวัสดีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสองน้องฟ้าปาราตีอิ่มสุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะหมายเลขสามอะตอมณัฐพัฒน์อารมณ์รัตน์ค่ะ หมายเลขสี่ค่ะสาวอิงนิรนุชคุมสิริค่ะ
หมายเลขหกชนันชิดารุ่งเพชรรัตน์ค่ะ
หมายเลขเจ็ดน้องอ้ำขวัญจิลามีหลักทรัพย์ค่ะ หมายเลขเก้าแซนสุรกัญญาอัศวพรชัยค่ะ
หมายเลขสิบบอมแบมพัชราพรนายอินค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะน้องเนิร์ดปีชยาเสถียรบุญค่ะ
จะปล่อยชีวิตให้ก้าวไป เพื่อให้ชีวิตได้เข้า
หมายเลขสิบสองมัดไหมชนกวนันกรปัญญาคำค่ะ
หมายเลขสิบสามตรีพิมนิพาทิพประภาดาน้องอามค่ะ หมายเลขสิบสี่ชนิการพรหมอินทร์ต้นอ้อค่ะ
หมายเลขสิบห้ายาดาคงศรีเจริญน้องเฟิร์ตตี้ค่ะ
หมายเลขสิบหกบอมแบมสุภาสนีศรีสุริยวงศ์ค่ะ
หมายเลขสิบเจ็ดป๊อปเพชรดาปันค่ะ
หมายเลขสิบแปดน้องไอซ์ไอราดาพรภูมิเทพค่ะ
หมายเลขสิบเก้าน้องหญิงชยุตรามีชัยประเสริฐค่ะ หมายเลขยี่สิบพิตวันมาริแยมน้องซีค่ะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดโสภิดาราชานนท์หนิงค่ะ
หมายเลขยี่สิบสองเนตรนภาดากัลยานนท์น้องเน็กค่ะ
หมายเลขยี่สิบสามวิรันพัฒน์ชาวพนิจเจริญโบค่ะ
หมายเลขยี่สิบสี่พีรดาเสนานรงค์เฟิร์นค่ะ
หมายเลขยี่สิบห้าสรันรัตน์มีชัยดิวี่ค่ะ
หมายเลขยี่สิบหกเจด้าวรัญญารัตนาพรค่ะ
หมายเลขยี่สิบเจ็ดวีกัญญาภากุลทิติธนารัตน์ค่ะ
หมายเลขยี่สิบแปดน้องฟองเบียร์นะคะไอรดาสำราญค่ะ
หมายเลขยี่สิบเก้าภัทรวรินทร์บุญประเสริฐน้องชะเอมค่ะ
งวดที่สามสิบเอ็ดสุพิญญาสุกี้สุพิญญารู้ของดีค่ะงวดนะไม่ใช่หมายเลข
เลยนะคะ
ครับผมนะฮะอ่านี่คือโฉมหน้านะครับของผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการประกาศกันนะครับแล้วก็การประกวดกันในรอบตัดสินวันศุกร์ที่สามพฤษภาคมนี้นะครับที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยานั่นเองนะครับแล้วก็นอกเหนือจากผู้เข้ารอบทั้งหมดตรงนี้แล้วนะครับวันนี้ยังมีอีกหนึ่งสาวสวยเจ้าของตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ในปี สองพันสิบสอง ด้วยนะครับนั่นก็คือคุณเจเล่พันธ์วิลาศมงคลนั่นเองขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ สวัสดีน้องเจเล่ด้วยนะฮะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
วันนี้สตูดิโอแน่นเลยอ่ะ
ใช่แต่อยากรู้เหมือนกันว่าปีนี้เนี่ยคอนเซปต์ในการประกวดเหมือนปีที่ผ่านมาหรือเปล่า
เขาเปลี่ยนทุกปี
เปลี่ยนทุกปี
ปีนี้ว่ายังไงบ้างอะคะ
ครับ ให้น้องเจเล่ละกันครับ
ธีมในงานประกวดปีนี้นะคะมีชื่อว่าอาราชิกสวยมั่นอย่างมีสไตล์ค่ะ
อืมมันมันจะหมายความว่าอะไรยังไงพิเศษลองขยายความสักนิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะคำว่า คำว่าอาราชิกนะคะมีความหมายว่าสวยมั่นอย่างมีสไตล์คือว่า คือว่าปีนี้เราจะเฟ้นหาสาวงามที่มีความสวยมีความคิดแล้วก็มีความโดดเด่นอย่างมีสไตล์ค่ะ
อืมคือพูดง่ายถ้าถ้าจะให้แปลผมคิดว่าคือต้องสวยแล้วดูมีรสนิยมด้วย
ค่ะ
มีสไตล์ที่ถูกต้องเหมาะสมทันสมัยด้วยนั่นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังมีเวลาอีกประมาณสัก
กี่วันเอ่ย
ช่วงเก็บตัวเหรอ
สักเจ็ดแปดเก้าวันแถวนี้นะฮะในช่วงของการเก็บตัวนะครับช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่กำลังทำกันอยู่บ้างปกติก็ต้องมีการเก็บตัวนางงาม นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครก็ได้ค่ะมาตอบเรานิดนึง
ค่ะพวกเรา พวกเราจะเริ่มพวกเราจะเริ่มเก็บตัวกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ สอง พฤษภาคมค่ะ และในระหว่างที่เราเก็บตัวนั้น มีกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ อาทิอืมอาทิต่อยมวยไทยเป็นต้นค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณเปรมบุษราคำเป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์สอนเป็นเทรนเนอร์คอยสอนน้องๆต่อยมวยไทยด้วยค่ะ แล้วก็อีกแล้วก็มีกิจกรรมอีกอย่างที่น่าตื่นเต้นมากคือ การขึ้นบอลลูนของลิปลี่ค่ะ ซึ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก และวิวและวิวบนบอลลูนนั้นเราจะได้เห็นเมืองทิวทัศน์ เราได้เห็นทิวทัศน์รอบเมืองพัทยาเลยค่ะ
โอ้ บอลลูนก็เพิ่งจะออกข่าวไปว่าเพิ่งจะมา แล้วก็ใช้งบประมาณไปแบบมหาศาลมาก
ใครมีมาอยู่ตอนนี้น้องๆผู้เข้าประกวดนะคะ ลองบอกเรานิดนึงว่าตอนนี้เตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ครับ
มีไหมก็ตอบได้เลยค่ะ
ค่ะก็เตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ก็หมั่นเอาซีดีปีก่อนๆค่ะ ก็มาเก็บศึกษาหาความรู้แล้วก็ดู แง่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามการเดินหรือว่าบุคลิกต่างๆ มาพัฒนาตัวเองค่ะ เพื่อเป็นแบบเหมือนกับว่า ทำให้เราทำดีที่สุดในการประกวดค่ะ
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมีรอบพิเศษคือ Fast Track ด้วยเหมือนประกวดนางงามเลย
ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับในการประกวดชุดว่ายน้ำนะคะ Miss Sexy Miss Kids Miss Kids Sexy นะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤษภานะคะ ก็จะมีเหมือนกับว่าเป็น Fast Track สำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะคะ ก็คือจะเข้าสิบคนสุดท้ายโดยปริยายค่ะ
ทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นทางลัดกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงต้องฝึกฝนทักษะต่างๆ ทั้งในเรื่องของดูแลรูปร่างการเดินแบบการตอบคำถามอะไรแบบนี้ เดี๋ยวยังไงคนไหนมีไมโครโฟนหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปได้นะครับเพื่อเราจะได้คุยกันได้นะครับ ได้คุยกับรุ่นพี่หรือเท่าที่ดูมาเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรยังไงที่รุ่นพี่ได้บอกมาบ้างไหมฮะในการเตรียมตัวกัน
อ่าใครก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับเคล็ดลับในการดูแลนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้ามาประกวดนั้นก็คือเราต้องดูแลบุคลิกภาพค่ะ ด้วยด้วยการวางตัว
ค่ะ
แล้วก็การตอบคำถาม การดูแลผิวพรรณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะจริงๆแล้วต้องรอเขาได้เข้าไปเก็บตัวก่อนเขาจะต้องได้มีมีหลายหลักสูตรหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่จะเป็นกิจกรรมเกิดขึ้นในระหว่างนั้นด้วย
อยากรู้เหมือนกันว่าทั้งหมดนี้มีใครเพิ่งแบบครั้งแรกเลยไหมคะ ของการประกวดเวทีนี้ยกมือหน่อยค่ะ
เพิ่งเคยขึ้นเวทีเลยเนี่ยโอ้
หน้าใหม่ทั้งนั้นเลย
ไปเก็บความสวยที่ไหน
กล่องกันเลยทีเดียวย
อดมีหน้าเราไม่คุ้นเลย
ครับผม ตื่นเต้นกันไหมฮะ
ก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าผู้เข้าประกวดทุกคนก็น่าจะเต็มที่กับการประกวดอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็มีความสวยอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าจะดึงจุดเด่นของตัวเองออกมายังไง แล้วก็จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้มากน้อยเพียงใดเท่านั้นเองค่ะ
นะคะ
เห็นบอกว่าแต่ละคนความสามารถแบบล้นหลามมาก
ความสามารถพิเศษ
ใช่
อ๋อเขามีรอบแสดงความสามารถพิเศษด้วยไหม
มีไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ก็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 จะมีแบบว่าประกวดชุดว่ายน้ำมีรอบอะไรแบบนี้นะฮะสนุกสนานกันไปแล้วน้องแล้วน้องเชเล่ล่ะครับในฐานะที่เป็นรุ่นพี่มีน้องๆมาถามอะไรบ้างแล้วก็เราเราแนะนำอะไรน้องๆไปบ้างครับ
ค่ะในฐานะที่เจเล่เป็นรุ่นพี่นะคะก็ ก็มีน้องๆเข้าประกวดก็มาถามเคล็ดลับเจเล่ว่า เวลาอยู่บนเวทีเราควรจะทำยังไงไม่ให้ตื่นเต้นแล้วก็จะมีการปรึกษาเรื่องต่างๆค่ะซึ่งแบบซึ่งเจเล่ก็ดีใจที่ว่าซึ่งเจเล่ก็ดีใจมากที่ว่าน้องๆผู้เข้าประกวดให้ความสำคัญแล้วก็ ให้เกียรติเจเล่ที่เจเล่เป็นรุ่นพี่และเจเล่จะบอกว่าขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยค่ะ
อืม
แต่ละท่านนะดิฉันทราบมาว่าแบบบางคนนี่เก่งหลายภาษามาก
ครับ
ไหนไหนไหนใคร
จริง
มีใครมีเก่งหลายภาษาบ้างไหมคะลองลองยกมือย
กมือหน่อยค่ะ
ส่งมาให้เพื่อนนิดนึงค่ะ
มากกว่าสองภาษาไม่ใช่ไทยไม่ใช่อังกฤษมีอีก
มีเป็นภาษาอะไรคะ
เป็นภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ไหม
ตอนรับ เอ อี ซี มาก
แล้วขอภาษาจีนขอภาษาจีนแนะนำตัวสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ你好，大家好，我的名字叫ป๊อปเพลดาปัน，我的手是慈溪เกษตรเกษตรศาสตร์大学毕业，目前是商业业余ค่ะ
โอเค
แปลด้วยดีไหมฮะ
แปลเยอะๆ
แปลเป็นไทยว่าอะไรคะ
จะไม่ไหว
แปลก็ก็คือสวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะก็ชื่อป๊อปเพลดาปันหมายเลขสิบเจ็ดค่ะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะแล้วก็
รู้คำเดียวคือเกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์
ปัจ
จุบันนะคะก็เป็นบริหารธุรกิจเกี่ยวกับ Food and Beverage Supplier ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอีกนิดได้ไหมอ่ะ
ได้
เอาเอาความหมายเดียวกันนะค่ะเมื่อกี้นี้
ได้ค่ะได้ค่ะこんばんは皆さん、私の名前はป๊อปเพลดาปันです。私の番号はななじゅうじゅうななです。どうぞよろしくお願いします。
ありがとうございます。
รู้อยู่ไม่กี่อย่างไซโยนาระบ๊ายบายจบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคนอื่นล่ะคะมีอะไรอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นความสามารถ
โชว์เรียกน้ำย่อยหน่อยได้ไหมคะ
มีไหมคะมีไหมอย่าเขินอาย
ร้องเต้น
เอางี้ดีกว่าให้ให้เป็นตัวแทนที่เชิญชวนกันนะครับติดตามชมนะครับรวมถึงใครอยากจะไปเชียร์ไปดูกันเนี่ยทำยังไงกันได้บ้างนะครับ
เชิญค่ะ
อ่ะคนไหนไมโครโฟนอยู่กับใครส่งต่อกันได้เลยนะครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะร่วมชมประกวด Miss Tiffany Universe นะคะบัตรหาได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ แล้วก็วันที่สามค่ะสามพฤษภาค่ะ เราจะเริ่มถ่ายทอดสดนะคะประประมาณห้าทุ่มค่ะ
อ่าก็ติดตามมาได้ทาง
ก็ติดตามกันได้ค่ะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กใน Facebook สามารถเข้าไปให้กำลังใจหรือว่าโหวตอะไรบ้างได้ไหมคะ
ทางโซเชียลนะคะก็จะเป็นทาง Liffly ค่ะใน Instagram ก็มีค่ะแล้วก็ Facebook ก็มีค่ะก็เป็นร่วมโหวตให้กำลังใจพวกเราได้ค่ะ
ทำไมพวกน้องหน้า
มันจะเป็นตำแหน่งพิเศษซึ่งแบบว่าอ่าเหมือนกับเป็น popular vote เข้าไปโหวตกันตรงนั้นได้
จากจากคน
จากทาง Ripley ของเนี่ยแหละที่ขึ้นบอลลูน
นอกเหนือจากแบบโหวตกันเองอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็จากในงานด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมมาให้เจเล่นะครับได้เชิญชวนทุกคนแล้วก็ฝากไว้สำหรับการประกวดในครั้งนี้นะครับ
เชิญค่ะ เชิญเจเล่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีการประกวดวันที่ สามสิบ เมษายนในรอบชุดว่ายน้ำนะคะ และวันที่สามและวันที่ สาม พฤษภาคมเป็นการประกวดรอบตัดสินจริงนะคะเจเล่อยากให้ทุกๆคนมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ และสามารถหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือสำรองบัตรที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์ค่ะ และขอให้ทุกๆคนร่วมกันเป็นกำลังใจและส่งให้ส่งกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนเลยค่ะ
ครับผมเจเล่รู้สึกว่าหนึ่งปีผ่านไปเร็วไหมฮะเดี๋ยวจะมีคนมาสวมมงกุฎแทนแล้วจะต้องไป
ใจหายไหมอะ
สวมมงกุฎให้กับคนอื่นแล้วเนี่ย
รู้สึกแบบว่า ตอนนี้คือรู้สึกผ่านไปเร็วมากแล้วก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแบบ อีกแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันก็เราจะอำลาตำแหน่งแล้วมันมันเร็วเกินไปอะค่ะเจเจเล่ยังทำใจไม่ได้เลย
อย่างเงี้ยเหรอคะ
เจเล่บอกว่าไม่อยากจะให้มงกุฎเลยค่ะ
ถามหน่อยได้ไหมอะ
เขาไม่ต้องคืนมงกุฎนี้
หมายถึงตำแหน่งไงหมายถึงตำแหน่งก็ต้องเปลี่ยนเวียนกันไป
มันเป็น
งั้นถามได้ไหมอ่ะ ปีนี้เขามอบรางวัลอะไรยังไงกันบ้างอะคะ
ค่ะ ปีนี้จะมีรถยนต์ Honda Jazz มงกุฎ God Diamond มูลค่า ห้าแสน บาท
ค่ะ
แล้วก็จะมี gift voucher และเงินสด รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ
ว้าว
สุดยอดมากๆชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียว
เป็นดิฉันเอามงกุฎอย่างเดียวก็พอแล้ว
เอาเหรอไม่เอาก็
อันนึกว่ามีอยู่แล้วนะ
สิบแปดอันน่ะเหรอ
นะคะอ่ะขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนนะคะที่มาเป็นเกียรติในรายการของเราขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และอย่างที่บอกนะครับก็ชมการอ่าตัดสินกันได้นะครับในรอบที่จะเกิดขึ้นนะครับใครอยากจะไปเชียร์ไม่ว่าจะเป็นในรอบชุดว่ายน้ำวันที่ สามสิบนะครับหรือว่ารอบการตัดสินเลยก็คือ สาม พฤษภานะครับก็จะไปเชียร์กันในฮอลล์เลยแต่คงต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าได้ยินว่าบัตร
หมดแล้ว
ขายดีมากขายดีทุกปี
ใช่ครับนะครับหรือว่าจะชมการถ่ายทอดก็ได้ทางช่อง เจ็ด นะครับ
ค่ะ
แล้วคงจะมีบรรยากาศมาให้ชมกันใน News Variety ใน ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ของเรากันด้วย
ค่ะพักกันครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมา Clip of the Week ค่ะ
ให้ถึงปลายทางไม่ว่าจะเหนื่อยหรือจะหนัก ฉันต้องเผชิญเวทีชีวิตที่ฉันก้าวเดินเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง เวทีชีวิตที่ฉันตั้งใจก็จะไป ให้ถึงปลายทางไม่ว่าจะเหนื่อยหรือจะหนัก ฉันต้องเผชิญด้วยใจที่มี